สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมบารอนนี่และเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ก็คือ World of Tanks นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ หาอะไรทำนะตอนนี้ คิดอยู่นานว่าจะทำอะไรก็ มาลงที่เล่น เอ่อ World of Tanks นะครับ สบายใจดี โอเค พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรมาก จริงๆก็ยังสอบไม่เสร็จนะเนี่ย <laughs> ดันมาเล่นเกมเนาะ โอ้แย่จริง มันเครียด มันเครียดครับ ต้องหาอะไรแบบ ทำมั่งนะ แต่ไม่รู้นะ ถ้าแพ้นี่อาจจะเครียดกว่าเดิม <laughs> ไม่ใช่นะ เกมก็ เล่นนะครับ เพื่อคลายเครียดนะครับ ไม่ได้เล่นแล้วให้เครียดนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เล่นเป็น เอ่อ นาชอนนะ เป็นรถ เอ่อ Tank Destroyer ของ เยอรมันนะครับ tier หก โอเค ตานี้ ไม่เจออะไรโหดเท่าไหร่นะ ก็น่าจะยิงเข้า แมตช์นี้รู้สึกจะเจอ tier tier สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ผมก็อยู่กลางๆนะ เป็น tier หก อันนี้จะค่อนข้างโล่งนะ ถ้า ถ้าโดนเห็นนี่อาจโดนยิงตายได้นะครับ เราก็ต้อง เอ่อ รอเพื่อน ไป เอ่อ สเกลนะครับ หรือไป วิ่งหาศัตรูให้เราก่อน เฮ้ย รู้สึก ทีมเราจะ ไม่มีสเกลนะครับ ชิบหายแล้วครับ พอไม่มีสเกลนะครับ เราก็จะมองไม่เห็นนะฮะ และทีมเราก็จะโดนยิงอยู่ฝั่งเดียวนะครับ เมื่อมองไม่เห็นรถนะครับ ปืนใหญ่อัตราจรนะครับ ก็จะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ตรงที่เขาอยู่กันนั้นมันเป็น เอ่อ สำหรับพวกรถถังหนัก หรือรถถังกลางอะไรเงี้ยครับ คือมันจะแลกกันยิงอะ เป็นจุดที่แลกกันยิง ซึ่ง รถผมไม่สามารถไปตรงนั้นได้ เพราะมันหมุนป้อมไม่ได้นะครับ เอ่อ นี่เป็นข้อเสีย หลักของ เอ่อ Tank Destroyer ส่วนใหญ่นะครับ หรือรถถังพิฆาตยานเกราะส่วนใหญ่นะครับ จะไม่สามารถหมุนป้อมได้ มันจะสามารถหมุนได้แค่นี้ประมาณกี่องศาก็ไม่รู้เนี่ย หันไปหันมา คือเราต้องหมุนทั้งตัวรถนะเวลาจะ จะยิงใครนะครับ เวลาเขาอยู่นอก นอกองศายิงนะครับ เราต้องหมุนทั้งตัวรถ เป็นข้อเสียหลักของ Tank Destroyer เลยก็ว่าได้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมตัดสินใจว่าจะมาบวกกับ ทางนี้ละ ผมขี้เกียจรอแล้วมองไม่เห็นใครเลย แย่ฮะ เฮ้ย ยิง เค วี สาม ไม่เข้าเฉยเลย พี่น้องครับ ชิปหายแล้วยิงโดนเพื่อน กำ เต็มเต็มเลยนะเมื่อกี้ บ้าไป โอ้โอ อ้าว ยิงติด โอเค ยิงมา ยิงมา อ่ะโอเค โอ้ โดนเก็บไปแล้วครับ โถเอ้ย ไม่ได้ลาดช็อตเลยอะ <laughs> เค วี สาม รถถังหนัก ปืนเราก็ยิ่งเจาะเกราะน้อยๆด้วยนะ ไปครับพี่ แต่ผมตามไปซับ โอ้เยี่ยม ทีมเวิร์ก นี่แหละทีมเวิร์กครับ อ่ะ ไปไปมามา ชนะเฉยเลยเว้ย โอเคครับ เหลือ ตอนนี้ทีมศัตรูเหลือแต่ ปืนใหญ่อัตราจรนะ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทีมเรานะครับ โอเค ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากยิงเพื่อนไปหนึ่ง หนึ่งปั้งนะ <laughs> โอ้ย ต้องมาเสียค่าซ่อมให้เพื่อนอีก ยังดีนะที่ชนะ โอเคครับ ตาแรกไม่มีอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้เริ่ม เริ่มจะเครียดแล้วนะ <laughs> เริ่ม เริ่มจะเครียดกว่าเดิมแล้วนะ เล่นอะไรดีเนี่ย โอ้โห สแวม ด่านที่โคตรจะโล่งเลยครับ ด่านนี้ หืม แล้วก็มีปืนใหญ่อัตราจร ทีมเขามีสี่คัน พระเจ้าเลยครับ นรกครับอย่างนี้ เป็นด่านโล่งๆด้วย หัวแตกกันรัวๆแน่ทีนี้ เอาวะ ปิงค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ เพราะเป็นช่วงนี้เป็นประมาณ อ่า สองทุ่มนะ สองทุ่มคนก็ อ่า เริ่มเล่นเยอะแล้วตอนนี้ประมาณสาม สามหมื่นกว่าคนนะครับ โอ้โอ เฮ้ย นั่นมัน เก็บครับ โอเค เยี่ยม อืม มีแต่ของหนักๆทั้งนั้นเลยเว้ย แถวนี้ อุ๊ย เค วี สี่ โอเคครับ เราจะ อ่า สปอต อยู่ตรงนี้นะ เพื่อให้เพื่อนคอยยิง ชิป โดน รู้สึกจะโดนปืนใหญ่ลงนะครับ อืม อุ๊ย อื้อหือ เจ้า ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว <laughs> วิ่งเลยครับ โอเค สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เพียง เอา ไม่ได้ลาช็อตอีกละ <laughs> หวังแต่จะลาช็อต โอเคครับ เพื่อนเราก็เริ่มดันมาแล้วนะ ดันมาจากทางนู้น ไม่รู้ว่าจะเจอ อ่า อะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวโดนยิงหน้าสั่น โอเคเราเจอรถสเกลนะ ยิงไม่ได้ครับ ต้องรีบถอยแล้วล่ะ โอ้โห โอเค โอเคครับ โอเค ตอนนี้ควร ไฟไหม้ เจ้า โอ้โหเว้ย อืม เครียด โอเค ไม่เป็นไร จะได้อยู่รอดปลอดภัยกับเขาไหมเนี่ย ขอชนะสักตา สักรอบ จะหลับฝันดีมาก โอ้ เอเลนเบิร์ก เป็นด่านอีกด่านที่ผมไม่ชอบอีกละด่านนี้ เป็นข้ออ้างตอนแพ้เลยวะเนี่ย ไม่ใช่ ผมไม่ชอบจริงๆนะ ส่วนใหญ่จะเป็นด่านโล่งๆนะเกมนี้ ปะปะปะ เฮ้ย ไม่ต้องมาช่วยดันผมครับ ผมไม่ได้ช้าขนาดต้องมาช่วยดันหรอก แล้วก็ไม่ได้อยากรีบไปขนาดนั้นด้วย รู้สึกทีมเราจะเล่นแบบบุกเร็วนะ อุ้ย โดนยิงครับ ไม่เข้า ถ้าเป็นปืนพวกรถถัง tier หก tier เจ็ดของรถถังเบา อะไรเงี้ยผมไม่กลัวหรอก ยิงไม่โดน ถ้าไม่อยากโดนปืนใหญ่อัตราจอลงนะครับ พยายามขยับบ่อยๆอ่ะ เขาจะยิงเรายากหน่อย อืม สามร้อย โอเคครับ โอเค เขายิงไม่โดน อุ้ย อืม เจ๋งนะนาย เจ๋ง เอ้า เรายิงโดน เรายิงโดนพื้นซะงั้น ยิงคันนี้ครับ โอ้โห รู้สึกจะโดนอะไรไม่รู้ยิงแรงมาก โอเค เก็บไปหนึ่ง อุ๊ย ไอ เอส สาม เครื่องไปครับ อืม ยิงไม่โดน อืม เขายิงเราไม่เข้า โอเค ถอยก่อน ถอยก่อน ให้เพื่อนเราไป เก็บนะครับ ตอนนี้ผมโดนยิงอีกนัดเดียวเนี่ย ไม่รอดแน่นอน โอ้โห แย่ละ รู้สึกฐานนะครับ จะโดนบุก เครื่องพังเนี่ยทำให้รถช้าลงอย่างมากเลยครับ ยิ่งเป็นรถถังหนักด้วยเนี่ย จากช้าอยู่แล้วนะครับ กลายเป็น โคตรช้า <laughs> โอ้ย โดนยึดฐานแล้วตอนนี้ อุ๊ย ไม่ตายด้วยเว้ย เหลือแปด เฮ้ย ขอยิงก่อน นั่นแหละ โอ้โห เมื่อกี้ โอ้โห โดนละ โดนละ โดนเล็ง แย่ละ โถ แพ้ครับ โดนยึดฐาน <laughs> จะร้องไห้ ยิ่งมาแพ้ให้ดูเลย อ๋อ อย่างน้อยก็ คันนี้ก็ชนะนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ บาย